ประสบโชคนี่ไม่ได้เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กนะคะ เป็นน้องหมาที่เก็บมาจากตอนช่วงที่บ้านเราน้ำท่วมปีห้าสี่ค่ะ ก็นี่ก็อยู่กันมาหลายปีแล้ว สามปีแล้ว ก็ เอ่อเป็นช่วงที่ตอนที่น้ำท่วมเนี่ยเราอพยพไปอยู่คอนโด พอช่วงที่น้ำลดเรากลับมาอยู่ที่บ้าน จะบูรณะบ้านเนี่ยแล้วก็เจอเออทำไมน้องหมาตัวนี้เนี่ยมาทุกวันเลยมาอยู่ที่สวน ตอนเช้าเราจะไปถ่ายละครเขาก็จะตามขึ้นรถตู้ไปด้วย แล้วก็ต้องแบบเออเรียกให้เขาลงก็เหมือนแบบฉลาดก็เลยอยู่ๆก็แวบขึ้นมาว่าเออเรียกว่าประสบโชคแล้วดันกระดิกหาง ในชีวิตเรายังมีคนมากมายอีกหลายคนแต่ในชีวิตเขาเนี่ยเขาจะไม่มีใครเขาจะมีแค่เจ้าของมีแค่คนเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่กี่คนในชีวิตเขาก็จะตั้งหน้าตั้งตารอเรา ถ้ากลับมาแน่นอนจะต้องดีใจกระดิกหางอยู่แล้วเพียงแต่ว่าบางทีจันกลับเข้ามาเนี่ยก็จะถึงเวลาเขาเข้านอนแล้วเพราะถ่ายละครจะเลิกไม่เป็นเวลาก็ต้องมีการแวะเข้าไปทักทายเขาในบ้านเขาก่อนว่าเออแม่กลับมาแล้วนะเพราะไม่งั้นเขาจะรอแล้วเขาก็จะแบบร้องถ้าสมมติว่าได้ยินเสียงรถกลับเข้ามาแล้วไม่แวะเข้าไปหา แน่นอนค่ะน้องหมากลิ่นแรงมากใช่ไหมคะ อุปกรณ์ในบ้านส่วนใหญ่พวกเฟอร์นิเจอร์อะไรในบ้านอย่างเงี้ยค่ะโซฟาหมอนอะไรก็เป็นผ้ามันก็จะดูดกลิ่นง่ายมันก็จะติดกลิ่นเหม็นง่ายยิ่งผ้าม่านอย่างเงี้ยเวลาเขาเดินผ่านหรือว่าไปถูนอนแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยกลิ่นก็ติดแล้ววิธีทำความสะอาดของจันง่ายๆเลยค่ะฉีด แอมบิเพอร์ แฟบริก ค่ะจากกลิ่นสาบก็จะกลายเป็นกลิ่นหอมแทนทำให้เรารู้สึกว่าเออมั่นใจมากขึ้นเวลาจะมีแขกไปใครมาแล้วก็การใช้ชีวิตในบ้านก็ปกติทำให้เราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้ทั้งคนทั้งสุนัขมีความสุข อยากให้คิดว่าเขาเป็นคนในครอบครัวเราค่ะเราก็จะแบบรู้สึกว่าเออรักเขามากขึ้นใส่ใจเขามากขึ้นแล้วคุณก็จะคาดไม่ถึงจริงว่าคือเขาก็จะแบบมีความรักที่บริสุทธิ์มอบให้กับเราอะไรอย่างเงี้ย